ถ้าถามว่า อะไรเป็น สิ่งที่จำเป็น สำหรับการดำเนินชีวิตทุกวันนี้ ยิ่งกว่ายุคใดสมัยใด ถ้าตัดเรื่องข้าวปลาอาหาร หรือว่าข้าวของเครื่องใช้แล้วเนี่ย อะไรที่ เป็นสิ่งสำคัญนะสำหรับ การดำเนินชีวิตในยุคนี้เนี่ย บางคนอาจจะตอบว่าวิชาความรู้ บางคนจะบอกว่าวิชาความรู้เดียวไม่พอต้องมีปริญญาด้วยโดยเฉพาะในเมืองไทย ปริญญาก็สำคัญ แล้วก็สำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ บางคนจะตอบว่า มิตรสหายเครือข่ายหรือว่าจะรวมถึงเส้นสายนะ หลายคนที่มันสิ่งจำเป็นนะมากเลยนะในยุคนี้ แต่บางคนจะตอบว่า คุณธรรมความดี ที่พูดมาเนี่ยนะก็ถูกหมดนะ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ สำคัญแล้วก็ จำเป็น สำหรับคนในยุคนี้มาก เรียกว่ามากกว่ายุคใดสมัยใดที่ผ่านมาเสียอีกนะ สิ่งนั้นคืออะไรนะคือสติ ถ้าปราศจากสติเสร็จแล้วเนี่ยแม้จะมีวิชาความรู้มากมายหลายปริญญา มีเครือข่ายเส้นสายที่ทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิตมีอำนาจ นะ หรือแม้จะมีคุณธรรม แต่ถ้าขาดสติแล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่พูดมาทั้งหมดนี้มันก็จะ สูญสลายหายไปได้ไม่ยาก แม้กระทั่งคุณธรรมความดีเนี่ย ถ้าขาดสติเสร็จแล้วนี่มันก็ คลอนแคลนนะ ทำไมถึงว่าสติมัน จำเป็นสำหรับ การดำเนินชีวิตในยุคนี้มากกว่ายุคใดสมัยใด ก็เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยยุคนี้เนี่ย ถ้าเราเกิดเผลอเกิดพลั้งขึ้นมาเนี่ย มันมีโอกาสที่จะก่อความเสียหายได้มากมาย กว่าแต่ก่อนนะ แล้วถ้าคนเราไม่มีสติเสร็จแล้วเนี่ย ไอ้ความพลั้งความเผลอก็เกิดขึ้นได้ง่ายมาก แล้วก็จะตามมาด้วยความเสียหายที่ มากมาย กว่า ยุคก่อนๆเพราะอะไรนะเพราะสมัยนี้เนี่ยเรา มีเทคโนโลยี มันกลายเป็นเครื่อง ขยายศักยภาพของมนุษย์ และเทคโนโลยีเนี่ยนะแต่ละอย่างเนี่ยมันก็ มีอานุภาพมากนะ อย่างเช่นรถยนต์เนี่ยนะ เดี๋ยวนี้มันนับวันมันยิ่งเร็วยิ่งแรง ถ้าว่าขับรถเนี่ยขาดสติ ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะเป็นเพราะเมาเหล้าหรือว่าหลับในหรือว่า ดูโทรศัพท์ จนไม่ทันมองรถข้างหน้าเนี่ย นี่ก็คือความเผลอความพลั้งนะซึ่ง อาจจะทำให้เกิด การบาดเจ็บล้มตาย บางทีไม่ใช่แค่คนสองคนนะ อาจจะเป็นนับสิบคนเลยก็ได้ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยนะ ขี่เกวียนหรือว่าขี่จักรยานเนี่ย เผลอพลั้งขาดสติ มันก็แค่หัวร้างข้างแตก แล้วก็อาจจะมีแต่คนขับเท่านั้นแหละนะที่เดือดร้อน แต่ว่าคนอื่นไม่ได้ที่ไม่รู้อิโนวิเนไม่ได้พลอยเดือดร้อนด้วย เพราะว่าพาหนะนี่มัน ไม่มีกำลังแรงเหมือนสมัยนี้ แล้วรถยนต์ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเราไปแล้วนะ มันทำให้เรามีอานุภาพนะมีพละกำลังมาก ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเผลอเราพลั้งขึ้นมานี่ก็ ความเสียหายรุนแรงก็ตามมา นี่มันไม่ใช่แค่รถยนต์นะเดี๋ยวนี้เครื่องไฟฟ้าเนี่ย ถ้าเราขาดสติเราเผลอเราพลั้งขึ้นมา ไฟช็อตหรือว่า อาจจะ เกิดอุบัติเหตุเพราะว่ามือเปื้อนน้ำ พอเสียบไฟเข้ามันก็ช็อต ถึงตาย ทั้งที่เพียงแค่จะต้มน้ำ สมัยก่อนนี่ก่อไฟเนี่ยนะ มันจะเผลอจะพลั้งยังไงมันก็ ไม่ได้ถึงตายนะ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเรากำลัง เล่นกำลัง เกี่ยวข้องกับสิ่งที่มันมี อานุภาพมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผลอพลั้ง แม้จะครั้งเดียวนี่ก็อาจจะ ถึงตายแล้วก็เดือดร้อน แล้วเดี๋ยวนี้มันไม่ได้มีแค่ เทคโนโลยีเช่น รถยนต์เท่านั้นนะ เทคโนโลยีหลายอย่างเนี่ย มันสามารถจะก่อผลกระทบที่กว้างไกล อย่างที่เรานึกไม่ถึง เราเผลอเราพลั้งเมื่อไหร่นี่ก็ เดือดร้อน อย่างที่คนรุ่นก่อนๆไม่เคยเจออย่างเช่นโทรศัพท์มือถือนี่นะ แต่ก่อนที่เราเวลาเราไม่พอใจ เราเขียนจดหมายไปด่าหรือว่าเราด่าต่อหน้า ด้วยความโกรธ มันก็รับรู้แค่ไม่กี่คน คนที่ไม่อยู่ในเหตุการณ์ก็ไม่ได้รับรู้ด้วย หรือว่าไม่ได้รับรู้ทันที และสิ่งที่รับรู้ก็อาจจะไม่ได้ตรงความจริง แต่ทีนี้นี่เรา มีโทรศัพท์มือถือนะ ไม่เวลาเราเกิดหักห้ามใจไม่อยู่เนี่ยเกิดความโกรธ เขียนข้อความ ต่อว่าด่าทอดูถูกเหยียดหยาม ใครบางคนหรือคนบางกลุ่ม ไอ้สิ่งที่เราพูดนี่มัน ไม่ได้แค่รับรู้เฉพาะคนที่อยู่รอบตัวเรานะโอ้มันแพร่ไปไกล ไปทั่วโลกเลย และสุดท้ายก็ต้องรับกรรมนะจากสิ่งที่ทำ อันนี้คนก็เดือดร้อนกันเยอะ นะ เพราะการขาดสติ เพราะความวู่วาม บางทีเจ้าตัวไม่ได้ทำเองนะ แต่ว่าคนอื่นเห็น การกระทำบางอย่างเนี่ย เราเผลอเราพลาดเราพลั้ง ด้วยอารมณ์ชั่ววูบเนี่ยมันก็มีคนรู้ไม่กี่คน แต่เดี๋ยวนี้นี่มันมีคนที่ สามารถจะเห็นการกระทำที่ไม่ดีไม่ถูกต้องของเรานี่มัน กระจายไปทั่วโลกเลย หรือว่าทั่วประเทศ อย่างเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งนะแกเอา หมาไปเดินเล่น ประเทศเกาหลีนี่เขา มีกฎหมายว่าเนี่ย ถ้าหมาเนี่ยมันถ่ายอุจจาระเนี่ยนะ เจ้าของก็ต้องเก็บนะ ที่จริงอันนี้มันก็เป็นกฎหมายที่มีอยู่หลายๆประเทศแล้ว ต้องเก็บนะขี้ของสุนัขนะที่มันถ่ายตามถนน มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยแกเอา หมาไปเดินเล่นแล้วหมามันก็เกิดขี้มา แต่แกนึกว่าไม่มีคนเห็น ก็เลยเดินทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ บอกว่าแถวนั้นมีกล้องวงจรปิดนะ ก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปแล้วก็เผยแพร่คลิปนี้แพร่ไป ตามเว็บไซต์ต่างๆก็กลายเป็น เรื่องราวใหญ่โตเลยนะคนก็รุมกระหน่ำด่า เสียผู้เสียคนไปเลย ต้องออกจากงาน พ่อแม่ รวมทั้งที่ทำงานก็เดือดร้อน เวลาเราทำอะไรเนี่ยบางทีอาจจะ ไม่ได้ทำผิดทำพลาดอะไรมากนะแต่ว่าเพราะความขาดสติเผลอ ในสิ่งที่เราทำนี่มันจะกลายเป็น ข่าว กระจายไปทั่วประเทศเลย อย่างที่พระเนี่ยไปซื้อของ ที่เซเว่นเนี่ยอาจจะไปซื้อถ่านไฟฉาย ตอนบ่ายหรือตอนเย็น เกิดเห็นของกินนะหากห้ามใจไม่อยู่นะ ก็ซื้อซาลาเปาเนี่ย บอกว่าเนี่ยกล้องวงจรปิดมันก็ ถ่ายภาพเนี่ย หรือว่ามีคนที่มาซื้อของด้วยเกิดเหตุขึ้นมาก็ถ่าย ด้วยโทรศัพท์มือถือแล้วก็ โพสต์ประจานเนี่ย ก็เสียหายนะ บางทีถึงกับไม่มีวัดอยู่เลยทีเดียว นี่เป็นแค่ความเผลอนะ แต่เผลอสมัยนี้เนี่ยนะมันมีผลกระทบที่รุนแรงมาก ถ้าขาดสติขึ้นมานะ มันก็จะเดือดร้อนยิ่งกว่า ยุคก่อนๆสินะ แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเทคโนโลยีมันทำให้คนในหูตา เป็นสับปะรดนะ แต่ว่ามันยัง เป็นช่องทาง มันเป็นช่องทาง ที่จะให้ มิจฉาชีพเนี่ย หรือผู้ประสงค์ร้ายเนี่ย เข้าถึงตัวเราได้ง่าย แต่ก่อนเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยก็ปลอดภัยแล้ว โดยเฉพาะบ้านที่มี กำแพง แน่นหนามี ประตูลงกลอนที่แน่นหนา แต่นี้ที่อยู่บ้านจริงๆไม่ปลอดภัยเลยนะ เพราะว่าพวกมิจฉาชีพก็อาศัยโทรศัพท์มือถือเนี่ย เป็นสื่อในการเข้าถึงตัวเรา สามารถจะหลอกเอาเงินเรา โดยการกระตุ้น ความโลภ หรือกระตุ้นความกลัว อย่างเช่นเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยมี มิจฉาชีพส่งข้อความว่าเนี่ยอยากไปเที่ยวต่างประเทศไหมถ้าอยากไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ย ถ้าฉีดวัคซีนครบกด1ฉีดวัคซีนยังไม่ครบกด2คนส่วนใหญ่ก็อยากไปนะ ไปฟรี ก็กด1นะ กด1เท่านั้นแหละนะเดือดร้อนเลยถูกแฮ็ก นะเสร็จแล้วเงินทองก็หรือข้อมูลที่มีค่าสำคัญก็ สูญหายไปด้วยหรือว่าถูกฉกฉวยไปใช้ เดือดร้อนเลยนะ ขนาดอยู่ในห้องนอนเนี่ยอยู่ในบ้านเนี่ยยังไม่ปลอดภัยเลย จากผู้ประสงค์ร้ายหรือมิจฉาชีพเนี่ย อันนี้ส่วนหนึ่งเพราะขาดสตินะ ไม่ทันคิดให้รอบคอบก็กดเลยนะ พอกดแล้วก็ ต้องเจอ ผลกระทบที่เสียหายตามมา เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพนี่มันเข้าถึงตัวเราได้ ไม่ว่าเราอยู่ที่ใด หรือเวลาใด เพียงเพราะ การมีโทรศัพท์มือถือนะ และนอกจากนั้นนะ ทุกวันนี้มันก็ยังมีสิ่งที่สามารถจะฉุดให้เรา ลงต่ำ ตกต่ำย่ำแย่เสียผู้เสียคนหรือหมดเนื้อหมดตัวได้ง่าย เพราะว่า สิ่งเหล่านี้มันมีเยอะแยะมากมาย และเข้าถึงง่าย ส่วนหนึ่งก็อาศัยโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะ โทรศัพท์มือถือนี่มันสามารถเป็นประตูไปสู่อบายได้ เพราะว่าสามารถจะเข้าถึงเว็บไซต์ที่ เต็มไปด้วยสิ่งที่ เลวร้ายนะเช่น เว็บลามก หรือว่าเพจ เกี่ยวกับการพนัน แต่ก่อนเนี่ยสมมติอยู่วัดเนี่ยนะ มันก็แคล้วคลาดจากเรื่องพวกนี้แล้วล่ะ หรือว่าอยู่โรงเรียนก็แคล้วคลาด จากเรื่อง อบายมุขแล้ว แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย สามารถจะเข้าถึงสิ่งเหล่านี้ได้ง่ายมาก อาศัยโทรศัพท์มือถือ และถ้าไม่รู้จักหักห้ามใจหรือขาดสตินะ มันก็พลั้งพลาดนะ ถูกล่อหลอก ให้เข้าไปนัวเนีย แล้วก็ถูกมันฉุดให้ ลงต่ำ บางทีสิ่งที่ทำเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่เลวร้ายมากนะ แต่ว่ามันก็ ถ้าไม่รู้จักหักห้ามใจหรือขาดสตินี่ก็แย่นะ อย่างเมื่อเดือนที่แล้วนี่มันมีสส ฝ่ายรัฐบาลของประเทศอังกฤษเนี่ย ขณะที่กำลังประชุมสภาอยู่นะแกก็ เอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยมาดู ที่แรกจะดูข่าวนะตอนหลังก็ ไม่รู้หักห้ามใจไม่ได้ ก็ไปดู เว็บลามก ไปดูภาพโป๊ ก็มีเพื่อนสสเห็นนะเป็นผู้หญิงเนี่ย ก็เลย ฟ้อง นะกลายเป็นข่าวใหญ่ ข่าวใหญ่ไปทั่วโลกเลยนะแม้กระทั่งเมืองไทยก็ ยังรับรู้เลย สุดท้ายแกก็ต้องลาออกนะ อับอายขายหน้าประกาศลาออก ทั้งที่เป็นสสอาวุโสมา12ปีเนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นใหญ่เป็นโตได้แต่ว่า เพียงเพราะ ความพลั้งเผลอ แกก็ยอมรับนะแกใช้คำว่าเนี่ยตอนนั้นผมขาดสติ ตอนนั้นผมขาดสติ ถ้ามีสตินะ มันไม่ทำอย่างนั้นหรอก แล้วถ้าเป็นสมัยก่อนก็ทำอย่างนั้นได้ยากเพราะไม่มีโทรศัพท์มือถือนะ จะไปดูภาพโป๊นี่ก็ต้อง ดูจากหนังสือนะ ซึ่งมันก็คงทำได้ยากนะถ้าหากว่าอยู่ในสภา แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยอยู่ใน สภานี่ ไอ้สิ่งที่ไม่ควรก็ยังทำได้เพราะว่ามันมีสิ่งยั่วเย้าให้เข้าถึงได้ง่าย ไม่ใช่ในสภาหรือในวัดนะหรือว่าในที่ไหนเนี่ย ไอ้สิ่งที่จะฉุดให้เราลงต่ำหรือย่ำแย่เนี่ยมันก็ เข้าถึงได้ง่ายเหลือเกิน ถ้าไม่มีความยับยั้งชั่งใจหรือไม่มีสตินะก็ พลาด แล้วพอพลาดแล้วเนี่ยนะ มีคนเห็นบางทีก็ไม่ได้เห็นด้วยตาเดี๋ยวก็ถ่ายรูป หรือในกล้องวงจรปิดนะ มันก็แพร่ไปทั่ว ตัวประเทศทั่วโลก เพราะฉะนั้นเนี่ย จึงบอกว่าเนี่ยใน สมัยเนี่ย สิ่งที่จำเป็นอย่างมากเลยเรียกว่ามากกว่ายุคใดสมัยใดนะคือการมีสติ นะ แม้จะมีคุณธรรม นะแต่ถ้าขาดสติแล้วนี่ก็อาจจะหมดเนื้อหมดตัวนะ ถูกมิจฉาชีพหลอกผ่านโทรศัพท์มือถือผ่านแก๊ง call center นะหรือว่า อาจจะเผลอยับยั้งชั่งใจไม่ได้นะไป ดูภาพโป๊หรือว่าไปเล่นการพนันเกิดติดขึ้นมา เดี๋ยวนี้คนเป็น หนี้เป็นสินพ่อพนันออนไลน์นี่เยอะมากเหลือเกินเพราะมันเข้าถึงง่าย บางคนก็อาจจะแค่อยากจะลองดูนะว่ามันเป็นยังไง เสร็จแล้วก็ เกิด พลาดท่าขึ้นมา ถลำลึกหรืออาจจะไม่ถลำลึกแต่มีคนเห็นแล้วเขาก็ ไปประจาน นั่นจึงบอกว่าเนี่ย ยุคนี้เนี่ยนะ สตินี่สำคัญกว่าสมัยก่อนมากเลย และที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เพียงเพราะเหตุผลที่ว่ามันมีเทคโนโลยีต่างๆมากมายที่ มีอานุภาพ แล้วก็สามารถจะเป็นสื่อให้เราเข้าถึง สิ่งที่ กระตุ้นเรา ให้เรา เกิดกิเลส จนเผลอตัวไม่ว่าจะเป็น โทสะ โลภะราคะ เท่านั้นนะ อีกเหตุผลนึงก็เพราะความสะดวกสบายในยุคนี้มันมีมากกว่ายุคก่อน และเพราะความสะดวกสบายเนี่ยแหละนะ ถ้าเราขาดสติ เราก็จะ ประมาทได้ง่าย สมัยนี้เนี่ยมันมีความสะดวกสบายมากมายที่ทำให้คนเนี่ย ชะล่าใจและประมาท จนลืมไปว่าเนี่ยไม่ว่าจะสุขสบายอย่างไรไม่ว่าจะ ประสบความสำเร็จอย่างไร สุดท้ายก็มันก็หนีความทุกข์ไม่พ้น ความแก่ ความเจ็บความป่วยความพลัดพรากสูญเสียและความตาย บางทีความสะดวกสบายมันทำให้เราหลงลืมนะ และทำให้เราเนี่ยคิดว่าเนี่ย เราจะสบายงี้ ไปจนชั่วฟ้าดินสลาย จนลืมไปว่าเนี่ยเราต้องแก่เราต้องเจ็บต้องป่วยเราต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจ เราต้องตายในที่สุด ไอ้ความสบายมันทำให้เราประมาทแต่ถ้าเรา มีสตินะเราก็จะไม่หลงเพลิน นะเราก็จะ เห็นความสำคัญการ เตรียมตัวเตรียมใจเพื่อรับมือ กับสิ่งเหล่านี้กับความทุกข์เหล่านี้ อีกอย่างนึงคือว่าพอมันสะดวกสบายแล้วเนี่ย มันทำให้เราไม่เรียนรู้ที่จะฝึกจิตฝึกใจหรือรู้จักทำใจ คนสมัยก่อนเนี่ยนะเวลาอากาศหนาว ก็ต้องทำใจนะ อากาศร้อนก็ต้องทำใจเพราะมันไม่มี เครื่องปรับอากาศไม่มีฮีตเตอร์ ก็ต้องอาศัยการทำใจ การฝึกใจ ให้อยู่กับ ความลำบากได้ บางทีอดมื้อกินมื้อก็ต้องทำใจหรือว่าอาหารไม่อร่อยก็ต้องทำใจแต่เดี๋ยวนี้ เราไม่ได้ เห็นความสำคัญการทำใจเลยเพราะว่ามันมีสิ่งอำนวยความสะดวกสิ่งปรนเปรอ <coughs> ให้ เกิดความรู้สึกสะดวกสบาย ไม่คิดแต่จะเรียกร้องจัดการกับสิ่งภายนอก ถ้าไม่สบายก็หาเงินหาทองมา เพื่อที่จะมาซื้อความสบาย แต่ไม่เรียนรู้ที่จะฝึกใจ นี่พอไม่เรียนรู้จะฝึกใจเนี่ยนะพอเจอความทุกข์เข้านะมัน เสียศูนย์ไปเลยนะ แม้จะเจอความยากลำบาก หรือบางทีอาจจะไม่ได้ลำบากมากนะ อย่างเช่น พอสบายมากๆเนี่ย ถึงเวลาเขาล็อกดาวน์เนี่ย หลายคนเนี่ยล็อกดาวน์ช่วงนี้ล็อกดาวน์ก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้สนุกสนานเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้ไปเที่ยว ไม่ได้ไปสังสรรค์ไม่ได้ไปช้อปปิ้ง แต่ก็ยังอยู่สบายที่บ้านได้ หลายคนนี่ เป็นทุกข์มากเลยนะ เป็นทุกข์มาก อันนี้เพราะว่าเขาไม่ได้ เรียนรู้นะ ในการที่จะฝึกจิต รวมทั้งเนี่ยเป็นเพราะความที่ไปเพลิดเพลินความสะดวกสบาย จนขาดสติ แต่ถ้ามีสตินะมันก็จะรู้นะว่า อย่าไปติดกับความสบายมาก เพราะว่ามันก็ไม่เที่ยง ถึงเวลามันก็อาจจะขลุกขลัก แทนที่จะติดกับความสะดวกสบายก็ รู้จักฝึกจิตฝึกใจ มันก็ทำให้แม้จะมีความขลุกขลักความลำบากแต่ว่าก็ไม่ได้ทุกข์นะ เช่นกันเวลาเจ็บเวลาป่วยก็ไม่ได้ทุกข์มากนะเพราะว่า รู้จักฝึกใจไว้แล้ว ไม่ได้คิดแต่อย่าพึ่งนะสิ่งภายนอกอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้คือความจริงที่คนไม่ค่อยตระหนักเท่าไหร่นะว่า นับวันเนี่ยสติจะมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆแม้ว่าเราจะมีความสะดวกสบายมากขึ้น แม้ว่าเราจะมีเทคโนโลยีต่างๆมากมาย และพอ คนขาดสติเข้าเนี่ย นอกจากเผลอพลั้งแล้วเกิดผลกระทบมากมายแล้วเนี่ย ในความประมาทเนี่ยมันก็ทำให้ ไม่รู้จักเตรียมตัวเตรียมใจในการที่จะรับมือนะกับ ความแปรเปลี่ยนที่จะเกิดขึ้น นี่หลายคนก็เห็นนะว่าสติสำคัญนะ แต่ว่าไม่ค่อยกระตือรือร้นที่จะฝึกเท่าไหร่นะเพราะว่าเห็นว่า มันเป็นเรื่อง ทำเมื่อไหร่ก็ได้ นะ มันไม่ใช่เรื่องรีบด่วนหรือบางคนอาจจะคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย ไม่เหมือนกับเรื่องการทำมาหากินนะ อันนี้ก็เป็นความประมาทนะ ที่จริงเนี่ยถึงแม้ว่าสติมันไม่ใช่เป็นเรื่องรีบด่วน แต่ว่า มันก็สมควรที่จะทำทุกวันสะสมวันละนิดวันละน้อยเหมือนการออกกำลังกาย แล้วใครจะไปรู้นะถึงเวลานี้มันก็จะกลายเป็นสิ่งมีความสำคัญขึ้นมา เพียงแค่เดินลงบันไดแล้วขาดสติก็ตกลงมาหัวล้างข้างแตกได้ เข้าห้องน้ำเกิดลื่นไถลเพราะขาดสติใจลอย ก็ ถึงตายได้ นี่การที่คนเรามีสตินะมันต้องเริ่มต้นจากการที่ เห็นความสำคัญการรู้จักยับยั้งชั่งใจ จะทำอะไรเนี่ยนะมันมีอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นความโลภความกลัวความโกรธก็จะพึ่งไปผีผามทำอะไร รู้จักยับยั้งชั่งใจนะเวลาอยากนะแต่ว่าไม่ทำตามความอยาก ทั้งที่มันทำได้ก็ทำได้ง่ายเนี่ยเพราะว่าโทรศัพท์มันอยู่กับมือ เดี๋ยวนี้มันเข้าถึงอะไรที่เราสามารถจะสนองกิเลสได้ง่ายเหลือเกิน ผ่านโทรศัพท์มือถือหรือผ่านเทคโนโลยีต่างๆถ้าไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจนะก็ พาท่าเสียทีโดนกิเลสมาเล่นงาน แล้วเกิดความเสียหายตามมา แต่เราต้องฝึกนะรู้จักยับยั้งชั่งใจไว้ ไม่ผีผลาม เพราะถ้าเรา ไม่ผีผามเนี่ยมันก็เปิดโอกาสให้สติได้ทำงานเพราะสติคนเราเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันทำงานช้านะ ต้องให้เวลามันนะ ถ้าเราอยากยับยั้งชั่งใจแล้วก็ไม่ผีผลาม ไม่รีบด่วน มันก็เปิดโอกาสให้สติได้ ทำงาน เกิดได้สติขึ้นมานะแทนที่จะกด1กด2มันยั้งเอาไว้ เจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์พูดให้กลัว แทนที่จะทำตาม ที่เขาสั่งนะแล้วก็ เกิดได้สติขึ้นมาเพราะว่ารู้จักยับยั้งชั่งใจแล้วก็ไม่ผีผลาม สองอย่างเนี่ยมันช่วยให้มีสติได้นะ ยับยั้งชั่งใจแล้วก็ทำอะไรไม่ผีผลามรู้จักทำอะไรช้าๆ ยิ่งถ้าหากว่าเราเนี่ย รู้จักกลับมามองตนอยู่บ่อยๆอย่างที่พูดเมื่อวานเนี่ยนะ ถ้าเรารู้จักถามตัวเองบ่อยๆว่าตอนนี้รู้สึกอย่างไรตอนนี้คิดอย่างไร ตอนนี้ มีอารมณ์อะไรเกิดขึ้น ถ้าเรากลับมาถามตัวเราเอาถามตัวเราเองแบบนี้เนี่ย มันก็ทำให้ มีสติและความรู้สึกตัวได้เร็วขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่า แค่นั้นอาจจะยังไม่พอนะเพราะบางทีมันก็ลืมถามนะ ลืมถามลืมมองว่าตัวเองเป็นอย่างไรตอนนี้ จนกว่าเราจะฝึกสติเนี่ยเป็นอาจิน เราจะรู้ทันหรือว่ารู้ว่าตอนนี้ใจเป็นอย่างไรเนี่ย ได้เร็วเนี่ยก็เพราะว่าเรารู้จักฝึกให้รู้กาย เวลาทำอะไรก็ทำด้วยความรู้สึกตัว เวลาทำอะไรเนี่ยใจก็อยู่กับเนื้อกับตัว ตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่น ถ้าเราฝึกให้รู้กายรู้ว่ากายกำลังทำอะไรหรือว่ารู้สึกตัวในขณะที่ กายกำลังทำนั่นทำนี่ ในการที่รู้กายเนี่ย มันก็ทำให้ มีสติรู้ใจได้เร็ว แทนที่จะถามตัวเองอยู่บ่อยๆตอนนี้คิดอะไรอยู่ตอนนี้รู้สึกยังไง บางทีมันไม่ต้องถามนะ สติมันบอกสติมันตอบให้เรา สติมันเตือนเราว่าตอนนี้นี่กำลังเครียดนะตอนนี้นี่กำลังร้อนนะตอนนี้กำลังโกรธนะ แล้วมันทำให้เราเนี่ยไม่เผลอไปทำตามหน้าของอารมณ์เหล่านั้น ซึ่งบางอย่างมันเป็นอารมณ์ของกิเลส ที่ถ้าเราเผลอทำตามมันเราก็เดือดร้อนไม่ว่าจะเป็น ความโลภ หรือว่า ความโกรธหรือว่าความกลัว ต้องหมั่นฝึกสติเอาไว้นะ ตั้งสติเพื่อที่เราได้ตั้งสติได้เร็ว ยิ่งชีวิตนี้มันมีความสะดวกสบายมากเท่าไหร่ยิ่งชีวิตนี้มันเร่งรีบมากเท่าไหร่ เรายิ่งต้องจำเป็นต้องมีสติให้มากขึ้น สติเป็นสิ่งที่นับวันจะสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆไม่ได้น้อยลงเลย